ก่อนปีใหม่เนี่ยจบ
อืม
ก็เอาเราดูเอาอย่างนี้กันคืนนี้ ฮุนเซโทษคืนนี้โดนัลด์ทรัมป์โทรคุยกับอนุทิน 3 ทุ่ม
รู้ได้ไงว่าคืนนี้
คืนนี้ก็นัดกันแล้ว3 ทุ่มคุยกัน แล้วผมก็บอกอนุทินแล้วนะ เสนอในตอนนี้นะ รับปากไว้ก่อน นะถ้าหากว่าเจรจามาโดนัลด์ทรัมป์เจรจานะบอกรับปากไว้แล้วก็บอกให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปเคลียร์กับฝ่ายโน้นก่อนฮุนมาเน็ตกับฮุนเซนนู่นมันเป็นคนฉีกไอ้ผมเนี่ยไม่มีปัญหา คือยื้อเวลาไว้ก่อนไง แล้วเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยแบบอนุทินไปประชุมกับแม่ทัพนายกองถามมาก่อนเลยเฮ้ยพร้อมเมื่อไหร่คือมันต้องฝ่ายเราต้องให้พร้อมต้องยึดให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะหยุดเนี่ยหมายความว่าต้องได้เปรียบก่อนไง
ค่ะ
ตีมันราบไปก่อนเลยย้ายมันเหมือน28ตอนเที่ยงคืน ยังคาราคาซังอยู่ปราสาทตาควายยังเอาไม่ได้อยู่ไงอันนี้หยุดแล้ว มันก็เป็น เส้นหนามตำใจอยู่ไงเอาไว้จบแล้วก็เคลียร์กับ
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์ บางคนบอกเฮ้ยอย่าไปสนใจโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่พ่อ
เขาโทรมาจริงใช่ไหม3 ทุ่มวันนี้
โทรมาจริง
เวลาไทยหรือเวลาเขา
3 ทุ่มไทย3 ทุ่มไทยเอาคุยกันแล้วเรียบร้อยหมดมันต้องเอาอย่างนี้แล้วเอาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมาเป็นพวก
ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะไอ้ฮุนเซนตอนนี้เนี่ย มันหมาจนตรอกแล้ว ภาษาเขมรนะจะแกโปรโต
แปลว่าอะไร
จะแกรถโปรโตฮะแปลว่าหมาหัวเน่า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ